คืบหน้าฮอดขั้นตอนนี้ครับมันนี้กำลังว่างดับ เนี่ยลวดเชื่อมเบิดพอดี
ไปต่อบ่ได้เลย
เป็นลวด ซี โอ ทู ต้องเขาไป ซื้อในเมืองนะครับ
เอาเหรอ จักบาทล่ะ
อ่าลวด ศูนย์จุดแปด นี่พันกว่าบาท สิบห้าโล
เอาเหรอแต่มันหนึ่งจุดศูนย์เหรอ
หนึ่งจุดศูนย์ เอาไปเชื่อมผ่าน ถ้าเชื่อมนี่บ่ ค่อยถนัด เหล็กมันบ่ได้หนาคือผาน สองมือ
ได้ซ้ำ
สองมือได้ซ้ำเนี่ย มือแรกเฮ็ดโค้งแล้วก็ พ่นสีแล้วก็ถ่าเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จับมายกขึ้นนี่นะครับ ขั้นแรกเลย น่าจะ
ดูจาก อันนี้ขั้นแรกนี่คือดู มีแบบก็คือเจ้าของใช้ วีโก้ดำ คัน คันนั้นซื้อเขามาค่ะเพราะว่า
ซื้อเข้ามา
เจ้าของเฮ็ดบ่ทันได้เป็น
ขายให้พ่อเฒ่า <laughs> ก็ไปเอารีโวคันนี้มานะครับ มันเป็นกระบะเปิด เปิดสามทางมันเป็นกระบะพื้นเรียบนะครับผมผมจะบ่ได้ต่อแบบกระบะดำที่เห็นอ่าขนดินขนทรายตามวัสดุก่อสร้างนะ มันจะเป็นแบบกระบะดำเปิดสามทางเพราะว่า ผมว่ามันมัน มันเหมาะสมกับผมนะครับเวลาเอาผานขึ้นผานลงหรือว่าเราอยากแก้อิหยังต่างๆมันสามารถ เปิดกระบะได้ แล้วก็เวลาไปค้นเขาค้นหยังเราก็ต้องใส่ขอกให้มันคือเก่าถึงแม้ว่าอันนั้นคันวีโก้เก่านะ มันเป็นซีลาว ไปค้นเขาค้นมัน
ก็ต้องต่ออีก
ก็ต้อง ต่อขอกขึ้นไปอีกกับ อืมอันนี้มันมันบ่มีจักราวเลยนะเฮาจั่งใดเราก็ได้ต่อขอกอยู่แล้ว เวลาเราใส่มันสะดวกสบายนะ แต่ว่าเฮ็ดยากแน่เพราะว่ามันต้องไป ไปไปดัดแปลงให้เข้ากับอันนั้นเฮ็ดแคสซี่อีกอันหนึ่งเป็นสามข้าง ก็ประมาณนี้ครับ
ชมตอนต่อไปอีกคลิปหน้าแม่นบ่
อืม แล้วก็ เขาสั่งผ่านมาแล้วแม่นบ่
แม่น
สั่งผ่านมาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดรถก่อนนะครับเฮ็ดรถก่อน เนี่ยเหล็กที่ซื้อมาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังพวกจอก็มีนะพวกจอแล้วก็มี นี่นี่มาขายผ่านอ่าพุทตัวนี้ ตัวนี้สเปค เอ็ม เอ็ม โทรมามื้ออื่นถามเอาเองก็ได้มื้ออื่นนะครับ หรือว่าถ้าเออถ้าโทรมามื้อนี้ ขีบขีบห้องมันบ่ดังเขาลงไปเขาก็บ่โทรมาหรอกเพราะว่ามื้ออื่นสิสิเขาไปซื้อลวดเชื่อม นะครับตัวนี้สเปค เอ็ม ยู หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
เหลือตัวเดียว
อืมมีตัวเดียวคือเฮ็ดแล้วแล้วหลังคือนอกนั้นคือของสั่งนะครับเพราะว่าค่าเก็บดำอยู่ อ่าอันนี้ได้แบบด่วนเลยนะครับ
สั่งก็บ่โดนหรอกค่ะ
แหนบแหนบแหนบอยู่
โอ้ย
ไปเบิ่งแหนบเนี่ย แหนบกองอยู่คุณนะครับแหนบแล้วก็ปั๊มไฟฟ้าอยู่คุณ พร้อมประกอบ เดี๋ยวจะเจาะหูน็อตอันนี้ก็ใส่น็อตไว้มันก็สิเลิกงาน
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ความคืบหน้าระหว่างยกกระบะออก
อัพลงให้นำด้วย YouTube
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เพจนำนะครับ มีเพจนำนะครับช่างยาผานขุดมัน